ตู้เดิมๆสภาพกริบๆเลยครับผมเบาะ4แถว 13 ที่นั่งนะครับ สภาพเดิมกริบจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยแถมโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันเลยนะครับผมนะแถมยังฟรีดาวน์อีกพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับโทรมาหาบุ้งก่อนได้เลยที่ 0902989893 นะครับผมนะและรับชมคลิปกันให้จบเดี๋ยวผมพาไป รับชมรายละเอียดของตัวรถและแจ้งรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมวันนี้พามารับชมรถตู้ที่สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมคันนี้นะยอดจัดได้ 780,000 เลยแสดงว่าคันนี้ไม่ถึง 780,000 แน่นอนครับผมกับ Toyota Commuter 3.0 นะครับผมรถปี 2017 D4D แบบนี้เลยนะครับผมทะเบียน 297 ป้ายฟ้าจดมาให้แล้วเรียบร้อยเกียร์แมนนวลปกติเลยครับผมรถเดิมจากโรงงานและพิเศษมากๆคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองเป็นรถปลดระวางปลดประจำการนะครับผมประวัติศูนย์แน่นอนครับผมนะแถมคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับรถตู้นะครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนเลยตัว commuter นะครับหรือรถตู้ทั้งหลายดอกเบี้ยจะแพงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมมีดอกเบี้ยพิเศษมาให้แล้ว rate อยู่ที่ 3.99 นะครับผมนะสำหรับตัวโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี 90 วันก็ยังมีให้อยู่นะครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานวิ่งรับงานก่อน ไม่ต้องจ่ายค่างวด 3 เดือนเต็มๆครับผมนะไปจ่ายทีเดือนมกราปีหน้าได้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะแต่ย้ำนะว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้พิเศษมากๆสำหรับพี่ๆที่ประวัติดีนะครับผมนะมีที่มาที่ไปของรายได้ นะครับผม เครดิตดีเอางี้ดีกว่านะหรือว่าโทรมาปรึกษากับบูมก่อนได้ครับ 090 298 9893 ครับผมนะมาเริ่มรับชมรายละเอียดรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยบริษัทเพชรยนต์นะครับรถตู้เหมือนกันทุกคัน ไม่มีรถวิ่งวินมาแน่นอนนะครับผมเป็นรถปลดประจำการอย่างเดียวเลยนะสภาพเนียนกริบครับผมเดิมๆจากโรงงานไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะสามารถเอาไปทำ VIP ได้เช่นเดียวกันโคมไฟหน้าใสแจ๋วแบบนี้เป็นไฟ multi-reflector นะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกบริเวณด้านล่างไทโคยโตะของแท้เดิมๆจากโรงงานครับผม dealer เจ้าใหญ่ที่ได้ collab กับตัวโตโยต้านะครับแบรนด์อื่นไม่ได้แน่นอนนะ ของแท้ต้องไทโคยโตะเท่านั้นนี่ครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม2ชั้นเส้นใหญ่ครับผมสีโครเมียมสวยๆเงาๆครับ จอตากฝนไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนนะ สำหรับโฉมกันดั้มนะครับผม ที่คือเห็นกันบ่อยๆไม่ได้เช้นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เอาไปวิ่ง เห็นทุกที่แน่นอนเห็นกันบ่อยแน่นอนครับผมในกรุงเทพต่างจังหวัดมีหมดเลย วิ่งส่วนใหญ่ก็ไป 4-5 แสนกิโลแล้วแต่คันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับผมนะแค่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมไมล์แท้ไมล์เดิมสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะครับผมรถมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของช่วงล้อกันบ้างดีกว่าครับผมล้อจะได้เป็นล้อกระทะนะครับผมล้อกระทะต้อง รถตู้เดิมๆได้ล้อกระทะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมนะขอบ15แบบนี้เลยรัดด้วยยาง Firestone ปี20นะยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนคันนี้ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมแบบนี้เลย วิ่งใช้งานได้ตามปกติครับผมนะอ่ะดูซุ้มล้อสักเล็กน้อยแล้วกันสะอาดสะอ้านแค่ไหนครับผมวิ่งแค่ 90,000 กิโลนะรถปี 2017 รถตู้นะครับ ใช้งานเท่านี้น้อยมากๆนะผมบอกเลยนะครับผมซุ้มล้อสะอาดสะอ้านแบบนี้รูกลมโค้งรูปเดิมน็อตไม่มีขยับครับผม ตัวกระจกมองข้างนี่ครับ จะได้เป็นสีดำนะของเดิมของแท้ต้องเป็นสีดำเท่านั้น เดิมๆแท้ๆต้องเป็นสีดำแบบนี้เลยครับผมตัดกับสีของตัวรถนะไม่ว่าจะเป็นรถสีขาวสี silver แบบนี้กระจกมองข้างต้องเป็นสีดำครับผมกระจกไฟฟ้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับผม เหลี่ยมสันของตัวรถก็ถือว่าสวยงามครับผมกระจกเดิมแท้ทุกบานแน่นอนรับประกันครับนี่เลยนะมีโลโก้ชัดเจนทุกจุดแบบนี้เลยครับเดี๋ยวดูกันรอบๆตัวรถก่อนแล้วกันนะยังไม่ได้เจาะลึกกันละเอียดนะครับผมให้ดูกันแบบ ภายนอกก่อน คันนี้พิเศษตรงที่ เลขไมล์แค่ 90,000 นะพี่ๆเอาไปวิ่งรับงานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับผมเป็นรถเดิมรถปลดระวางจากโรงงานรถเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม แบบนี้เลย ทะเบียน297แถมคันนี้ยังฟรีดาวน์ได้ด้วยคุ้มค่าขนาดไหนก็ลอง พิจารณาดูนะครับพี่ๆผมจัดฟรีดาวน์ให้ด้วยนะแต่แนะนำพี่ๆจ่ายค่าประกันแยกค่าดำเนินการแยกค่าโอนแยกแบบนี้ดีกว่านะครับผมนะ โอเคครับมาต่อที่ฝาท้ายแล้วกันโคมไฟท้ายครับใสแจ๋วแบบนี้เลยนี่ครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาคมๆชัดๆนี่ครับสติกเกอร์ Commuter ครับผมนะสังเกตดีๆนะครับ ลากตัดไปกับตัวโครเมียมมือจับกับโตโยต้าต้องเท่ากันนะครับผมนะแสดงว่าฝาท้ายไม่เคยแกะถ้าเท่ากันแบบนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ได้อีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับรถเดิมนะต้องเป็นแบบไหนต้องเป็นแบบนี้เลยครับผมนะในส่วนของฝาท้าย เท่ากันเป็นเส้นตรงแน่นอนโตโยต้ากับ Commuter นะครับผมไฟเบรกดวงที่3อยู่บริเวณด้านบนนะกระจกกะระยะมีมาให้สีดำเช่นเดียวกันด้านหลังตรงนี้ไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้หมดแล้วนะครับมาดูด้านหลังกันสักเล็กน้อยแล้วกัน โอเคครับผมนี่ ลืมบอกคันนี้รถเดิมแท้แน่นอนพอเป็นเบาะผ้า4แถวนะครับผม4แถว13ที่นั่งนะตามสไตล์ Commuter 3.0 เลยนะครับผมรถเดิมแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ นั่งสบายๆเอาไปวิ่งรับงานนะครับผมรับส่งพนักงานได้เลยรับส่งนักเรียนก็ทำได้ครับผมจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายครับผม มาดูกันที่ ความเดิมครับผมนี่ตัวเม็ดอาร์คนะเห็นชัดขนาดไหนครับผมเรียงช่องไฟสวยๆแบบนี้นะมีครบทุกจุด นะครับผมโช้คได้เป็นโช้คคู่ใหญ่นะครับผมฝาท้ายแบบนี้โช้คเดิมๆน็อตไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับซีลยางแน่นๆเหนียวๆนี่ครับรวมถึงตัวปั๊ม L ปั๊ม R นะ น็อตไม่มีรอยโดนประแจมาเลยนะครับผมเห็นชัดเจน ทุกมุมทุกซอกนะครับผม ให้ดูว่ารถเดิมขนาดไหนนะ แต่ก็ อาจจะมีเก็บสีตาม รอยสะเก็ดหินด้านล่างนะครับผมมีมาบ้างนะตามอายุการใช้งานของรถแต่คันนี้ใช้งานแค่ 90,000 กิโลรถไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะครับผมพี่ๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วรถ commuter เขาวิ่งกันขนาดไหนนะเห็นกันบ่อยมากๆแต่คันนี้ไมล์แค่ 90,000 นะครับคุ้มค่าขนาดฟรีดาวน์ได้ด้วยคันนี้โปรขับฟรี 90 วันก็ได้เหมือนกันนะครับผมไปจ่ายค่างวดอีกทีปีหน้าได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีดาวน์นะบอกเลยแต่ว่าจ่ายค่าประกันแยกนะครับผมนะสำหรับพี่ๆที่มี เครดิตดีนะครับผมมีเครดิตอยู่บ้างเล็กน้อยนะ โอเคครับมาต่อกันที่ฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าแผงประตูคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลย เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนทุกจุดครับผมโลโก้โตโยต้าตรงกระจกนะกระจกเดิมแท้แบบนี้นะครับผมจอไฟฟ้า1ออโต้ตามฉบับตรงตามตำราครับ นี่ครับพวกหัวน็อตนะมีรอย mark โรงงานยังเห็นอยู่เลยนะครับแบบนี้ตามซอกไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รถประจำการนะข้อดีก็มี เยอะนะครับผมอย่างเช่นการ maintenance นะครับผมมี maintenance กันตามระยะเลยนะและรถไม่ได้ใช้งานหนักไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะครับผมแกะให้ดูเม็ดอาร์คสักเล็กน้อยนะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่ครับผม เรียงตัวช่องไฟสวยๆนะ แบบนี้เลยเห็นชัดเจนนะครับผมตัวเม็ดอาร์คนะแกะไม่เยอะนะครับผมดูแค่นี้พี่ๆก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่ารถเดิมขนาดไหน รถไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะ สภาพเนียนกริบครับผมเบาะผ้าแบบนี้เลย พวงมาลัยเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเช่นเดียวกันครับผมนะแบบนี้ สภาพเนียนกริบครับผม ไม่มีรอยถลอกหรือว่าแตกลายงาด้วยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual ตามตำราของ commuter เลยนะครับผม แอร์เป็นแบบ manual เช่นเดียวกันนะครับผมแอร์แถวหลังมีให้นะคันนี้ มีวิทยุให้ด้วยนะครับผมแต่รถเดิมจากโรงงานไม่มีนะวิทยุต้องไปติดตั้งเองแต่คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม นะ ไปดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า เริ่มจะยาวแล้วผมรู้สึกนะต้องขออภัยพี่ๆด้วยจะมาแจ้งโปรโมชั่นครับผมนะก็อาจจะแบบละเอียดนิดหน่อยนะครับผม นะมาดู ฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า นี่ครับผมประตูบานสไลด์ใช้งานได้ตามปกติเลยนะเบาะผ้าสี่แถวแบบนี้ นะครับ สภาพเนียนกริบนะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาดนั่งสบายๆเลยนะครับผม ผมว่าเน้นเอาไปวิ่งรับส่งพนักงานหรือรับส่งนักเรียนนะครับผมหรือว่าจะเอาไปทำทัวร์ก็ได้นะ ตามที่พี่ต้องการเลยอเนกประสงค์มากๆแอร์มีมาให้ครบทุกแถวทุกที่นั่งแล้วนะครับผมนะ ตัวพื้นนะครับผม เดิมๆเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัว headroom ครับผมเพดานกว้างๆใหญ่ๆตามสไตล์ commuter เลยนะ นี่ครับ รถเดิมต้องแบบนี้ครับผมนะเกสตูแบบหนังมีมาให้เหมือนกันนะครับผม ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมครับ belt มีมาให้ครบถังดับเพลิงผมแถมให้ตัวทุบกระจกผมแถมให้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะลืมให้ดูเม็ดอาร์คนะตามขอบประตูสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ เม็ดอาร์คด้านนอกเห็นชัดเจนแบบนี้ นะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม ผมบอกเลยคันนี้ฟรีดาวน์แบบนี้นะครับ ตามซอกประตูนะ เนียนกริบเลยบันไดขึ้นแบบนี้ครับผม หาตำหนิยังไม่เจอเลยสำหรับคันนี้ร่องบานสไลด์สวยงามชัดเจนนะครับผมฟังเสียงปิดประตูนี่ครับ ไม่มีตกร่องแน่นอนนะครับใช้งานได้ตามปกติเลยโอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะครับผมว่าเป็นไงกันบ้าง วนรอบรถแล้ว นิดหน่อยนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะแล้วดูเลขไมล์กัน โอเค นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดแบบนี้เลยรถเครื่องฟิตๆแน่นๆเลขไมล์ 97,000 กิโลไม่ถึงแสนจริงๆนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะครับผมนะเพชรยนต์เขาคัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งแน่นอนกับไมล์กอไมล์ก็ไม่มีนะครับบริษัทเพชรยนต์ไม่ทำนะครับผมไม่เอามาขายแน่นอนอยากให้พี่ๆทุกท่านได้รับรถที่มีคุณภาพเอาไปวิ่งใช้งานนะครับผมนะไม่ได้เอาไปซ่อมไม่ต้องมากังวลนะครับในส่วนของตัวรถเลย นะแบบนี้ ผมไม่ได้เปิดเครื่องยนต์ให้ดูแล้วต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปตัวราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะ ลืมบอกนิดนึงนี่ครับ มีแต่งมาเล็กน้อยครับเป็นคิ้วกันสาด Use for Commuter แบบนี้สีสวยๆนะครับผมมีมาให้เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันนะสำหรับคันนี้ พวก ภายในนะครับผมเครื่องยนต์ผมรับประกันเลยว่าไม่มี รั่วซึมหรือว่าไหลเยิ้มของของเหลวแน่นอนนะครับผมนะอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่าถ่ายมือเดียวค่อนข้างลำบากนะครับผมนะ Toyota Commuter 3.0 นะครับผมเกียร์แมนนวลรถปี 2017 ครับเลขไมล์แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมใช้งานน้อยมากๆคันนี้รถปลดประจำการนะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ครับผม ราคาสุดพิเศษเลย 779,000 บาทครับผมและผมทำฟรีดาวน์ให้ด้วยคันนี้ได้ฟรีดาวน์ด้วยครับผมกับดอกเบี้ย 3.99 สำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะครับผมสามารถตรวจสอบรายได้ได้ผมจัดให้ได้แน่นอนมาพร้อมกับโปรขับฟรี 90 วันครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อน 3 เดือนเต็มๆไม่ต้องจ่ายค่างวดมาจ่ายทีปีหน้าได้เลยนะครับผม 3 เดือนจ่ายครั้งหนึ่ง โอเคครับ ก่อนไปนะครับฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบูมด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ